สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าความรู้สึกหลังดูภาพยนตร์เรื่อง Mufasa The Lion King ให้ฟังกันนะครับ โดยผมไปดูรอบ สิบเอ็ด นาฬิกา แบบพากย์ไทย ที่โรงหนังในเครือ เอส เอฟ บัตรราคาแค่ หนึ่งร้อย บาท แต่ได้ดูหนังที่ภาพสวยสมจริง สมทุนสร้าง สองร้อย ล้านเหรียญ และผมชอบภาพของหนังเรื่องนี้ มากกว่า Avatar ภาค สอง ที่ใช้ทุนสร้างถึง สี่ร้อยหกสิบ ล้านเหรียญด้วย อาจเป็นเพราะภาพธรรมชาติในเรื่อง มันอยู่บนโลกของเรา ผมเลยรู้สึกเชื่อมโยงได้มากกว่า และมีหลายฉากที่ทำให้ผมนึกว่ากำลังดูของจริงอยู่ เช่นเห็นใบไม้ หรือต้นหญ้าชัดเจน การเคลื่อนไหวของน้ำดูเป็นธรรมชาติ และสวยมากโดยเฉพาะภาพน้ำตก ฉากตอนกลางคืนไม่มืด จนต้องเพ่งให้ปวดตา ตอนที่ตัวละครลาฟิกินอนตะกาหิมะ เห็นเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย โขนสิงโตพลิ้วไหวตามที่มันควรจะเป็น และเห็นมัดกล้ามเนื้อชัดเจน เรียกว่าทีมงานของค่ายดิสนีย์โชว์ของให้เห็นเต็มที่ จนไม่อยากเชื่อว่านี่คือภาพ ซี จี ไอ แม้บางตัวละครอย่างพูมบ้า จะดูไม่ค่อยสมจริงบ้าง แต่ภาพโดยรวมมันเพลิดเพลินตาไปจนจบเรื่อง ทำให้นึกเสียดาย ที่ผมไม่ไปดู The Lion King ภาคแรกในโรงหนัง เพราะตอนที่ผมดูในช่อง Disney Plus แม้ภาพของมันจะสมจริงไม่แพ้กัน แต่มันดูไม่ยิ่งใหญ่อลังการ และเห็นรายละเอียดยิบย่อย เท่าดูในโรงหนัง อดแปลกใจไม่ได้ว่าทำไม มันให้ความรู้สึกแตกต่างกันขนาดนี้ ในส่วนของเนื้อหา แม้ไม่ได้มีความซับซ้อนมากนัก แต่ดึงดูดความสนใจได้เกือบตลอดทั้งเรื่อง ยกเว้นฉากแอคชั่น ที่เห็นได้ชัดว่าทีมงานจงใจใช้มุมกล้อง ปกปิดภาพความรุนแรงแบบชัดเจน หรือจงใจข้ามฉากเหล่านี้ไปเลย เพื่อปล่อยให้ผู้ชมจินตนาการกันไปเองว่า สิงโตแต่ละฝ่ายถูกฆ่าตายกันยังไง ถ้าจำไม่ผิด ผมไม่เห็นเลือดในหนังเลยนะครับ แต่พอจะเข้าใจสาเหตุ และเห็นด้วยกับทางทีมงาน เพราะน่าจะมีผู้ปกครองพาเด็กไปดูกันเยอะเลย ซึ่งนี่อาจเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ฉากต่อสู้ในช่วงสุดท้าย ดูแทบจะไม่ดุเดือดเลย จนผมรู้สึกว่ามันไม่ไหลลื่นเท่าที่ควร แต่นอกจากภาพสวยแล้ว ในเรื่องยังแฝงข้อคิดไว้มากมาย เช่นการเป็นผู้นำคนอื่น ต้องมาจากความคู่ควร ไม่ใช่การสืบทอดตำแหน่งกันเท่านั้น โดยทีมงานพยายามทำให้ผู้ชมเห็นใจตัวละครทาคา ว่าทำไมมันถึงโตมามีนิสัยแบบนั้น คือถ้าใครมีพ่อแบบนี้คงได้รับอิทธิพลมาบ้างแหละครับ แต่ทีมงานยังใส่ฉากที่ทำให้รู้ว่าพ่อลูกคู่นี้ไม่ได้เลวร้ายไปซะทุกเรื่องด้วยนะครับ หรือการที่มูฟาซาถูกไล่ให้ไปอยู่กับสิงโตตัวเมีย กลับกลายเป็นเรื่องดี เพราะทำให้เขาได้เรียนรู้การใช้ประสาทสัมผัสในการล่าสัตว์ หรือรู้การเคลื่อนไหวของเป้าหมายได้แต่ไกล จากแม่ของทาคา ยิ่งกว่านั้นยังทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกของตัวเมียอีกด้วย เขาจึงสอนให้ทาคารู้จักฟังสิ่งที่ผู้หญิงต้องการบ้าง ถ้าจะจีบซาบารี และข้อคิดอื่นอีกมากมาย แต่ผมจำได้เท่านี้ ผมเลยคิดว่านี่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้หนังแอนิเมชันของค่ายดิสนีย์ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองส่วนใหญ่ ในการนำเด็กเข้าไปดูด้วย แม้อาจจะมีบางคนพาลูกไปดูด้วยสาเหตุอื่นบ้างก็ตาม สรุปผมให้คะแนนมัน เก้า เต็ม สิบ ไปเลย แต่ถ้าใครเข้าไปดูมันโดยหวังฉากแอคชั่นคงเห็นต่างจากผม มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ